สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ มารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 216 นะครับ ก็ เว้นไปเมื่อวานนี้ 1 วันนะครับ เว้นไปเมื่อวาน 1 วัน ก็เมื่อวานนี้ ติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะกลับมาเย็น วันนี้ก็เลยมีของสวยๆมาลงแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆ FC มาลงแบ่งปันกันอีกเช่นเคย พี่ๆ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แบ่งปันให้ได้ทุกรายการเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อวานก็มีพี่ FC หลายท่านนะโทรมาสอบถามว่าไม่ได้ลงคลิปหรออะไรอย่างนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะครับเมื่อวานเลยไม่ได้ลงให้ วันนี้ก็เลยมาลง ก็วันนี้มีของสวยๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็เป็นของหมาบ้านมาอีกเช่นเคย มีมีดหลวงพ่อเดิมมีด หลวงพ่อบุญมีนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมกับมีดหลวงพ่อบุญมี มา3เล่มนะครับ วันนี้หลวงพ่อบุญมี2เล่มไม่เล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดเขาเรียกมีด2ใบใน1เดียวนะครับ2ใน1นะ แล้วเป็นมีดหลวงพ่อเดิมไซส์ เขาเรียกไซส์กลางๆหายากนะผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน เขาเรียกมีดต้อดูเป็นมีดต้อ มีดต้อตอกยันตีนะครับ ยันตีหน้าเกี้ยว แล้วก็เป็นมีดไซส์กระเทยนะครับด้ามงาฝักงานะครับหลวงพ่อเดิม แหมโบราณแกะลายกนก นะครับเป็นแหมโบราณแกะลายกนกนะฮะ แล้วก็เป็นพระเครื่องวันนี้นำเสนอพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ5องค์เลย นะครับนำเสนอนะพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า5องค์เลยวันนี้มีมานะ ก็เป็น บัว5เม็ดนะครับเป็นระฆังหลังค้อนเป็นหนุมานแบกแท่นนะฮะ หนุมาน2หน้าอีกหน้าหนึ่งเป็นพระพุทธนะครับอีกหน้าเป็นหนุมาน แล้วก็มีชินราชหลังตะกรุด มีเหรียญ2466ห่วงเชื่อมนะครับของหลวงปู่ศุขนะมีมา5รายการเลย ก็เอามาลงแบ่งปันนะครับ มีหลวงพ่อทา มีพ่อพรหมนะครับเขากว้างหลังเต็มมีหูย่านเป็นพระกุนะครับ มีตะกรุดหนังเสือปูนาคนะ มีตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมัง นะครับมี หนุมาน ลิงหน้ากระบี่นะฮะลิงหน้ากระบี่แหวนพ่อเดิม หลวงพ่อปานขี้ไก่รูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มีตะโพนหลวงพ่อพักวันนี้มีของสวยๆทั้งนั้นนะครับพี่ๆ FC ท่านไหนชอบก็ลอง ติดต่อสอบถามเข้ามาบูชาแบ่งปันได้นะครับกับช๊อปมะขามเฒ่า ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ 063-797 นะครับ3771เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ QR Code ของ LINE นะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านเหมือนเดิมนะครับ แบ่งปันได้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับแบ่งปันได้แน่นอนไม่ต้องกลัว ราคาจะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับก็มีพี่ FC นะโทรมาหาผมเมื่อเช้านี้ก็ปิดมีดกลางอากาศไปอีกหนึ่งเล่ม ไม่ได้เอามาลงเลย เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นแหมทองเหลืองนะตัวรัดทองเหลืองคอทองเหลืองนะครับ เป็นยุคต้นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะ เป็นยุคต้นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปได้มีดสาลิกามาอีกหนึ่งเล่มนะเป็นมีดสาลิกาสามกษัตริย์ เหมือนกันเลย เหมือนกับที่แฟนผมใช้เลยนะครับก็เลยเก็บมาอีกหนึ่งเล่มเมื่อวานนี้แต่มาได้มาราคาก็สูงพอสมควร เมื่อวานนี้ได้มาสูงพอสมควรเลยเหมือนของแฟนผมที่ใช้กันเลยนะครับ เหมือนของผมกับที่บ้านด้วย เหมือนของผมด้วยเหมือนของแฟนผมด้วย เป็นมีดแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกมาเยอะหรือเปล่ามีดสาริกาสามกษัตริย์ทรงเครื่องเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าออกมาเยอะหรือเปล่าตอกลายน่องสิงใบนิ้วครึ่ง นะครับใบนิ้วครึ่งตอกลายน่องสิงผมไม่แน่ใจว่าออกมาเยอะหรือเปล่า เพราะว่า ปกติมีดสาริกาสามกษัตริย์เนี่ยจะหาพบยากมากนะแต่ช่วงเนี้ย ผมมาได้มาประมาณหลายเล่มเลยได้มาหลายเล่มเลย รวมกระทั่งที่ผมมีเก็บอยู่ด้วยเองด้วยนะครับก็ไล่มาหลายเล่มอยู่ ก็เจอเมื่อวานนี้ก็เลยเอามาด้วยแต่ก็ว่ายังไม่ได้เอามาลงก็ยังคิดอยู่จะเก็บไว้อีกดีไหมนะครับ ก็เลยเอามาลงเท่าที่แบ่งมาก่อน พิเศษพิเศษทั้งนั้นนะผมบอกก่อนมีดเนี่ยวันนี้พิเศษ มีดหลวงพ่อเดิมนะเนี่ยด้ามงาฝักงาฝักรวมด้ามเนี่ย9 นิ้วครึ่งใบอย่างเดียว5 นิ้ว5 นิ้วครึ่ง นะใบอย่างเดียว5 นิ้วครึ่ง ส่วนมีดหลวงพ่อบุญมี9 นิ้วใบ5 นิ้วเหมือนกันนะครับ ส่วนมีดหลวงพ่อเดิมด้ามงาฝักงาไซส์กระเทยนะ มีด6 นิ้วมีด7 นิ้วนะครับใบ4ใบ3 นิ้วครึ่ง ใบ3 นิ้วครึ่งเป็นมีดไซส์กระเทยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ไซส์กระเทยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็เป็นมีดยุคต้นเหมือนกัน ก็เหมือนเดิมนะครับกฎกติกาของช่อง ให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับศึกษาก่อนสะสม ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนเก็บ บูชาก่อนเก็บสะสมพระเครื่องและเครื่องรางทุกชิ้นนะครับ ก็พี่ๆ FC ท่านไหนนะไม่เป็นก็เอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษาได้นะครับยินดีแบ่งปันให้พี่ FC ทุกท่านนะ ยินดีแบ่งปัน วันนี้ราคาเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ละกันสำหรับพี่ๆ FC ที่ทุนน้อยมีหลายท่านนะที่โทรมาถามผมบอกว่า ทุนน้อยมากก็อยากได้ของดีๆไว้บูชาพอจะมีแบ่งให้บ้างไหมนะครับเขาคุยกับผมมา ผมก็บอกว่ามีนะครับลองถามมาอยากชมชิ้นไหนก็ลองแคปรูปผมมาทักมา ว่าพอจะแบ่งได้ไหมราคาอย่างพันหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีให้นะฮะสำหรับพี่ๆ FC ท่านที่อยากบูชาจริงๆ 1,000 1,500อะไรอย่างเงี้ยพอมีให้อยู่นะครับ พอมีให้ก็อยู่ที่ว่าจะดูต่อตรง ความต้องการของพี่ๆ FC ท่านนั้นไหม ท่านไหนก็ส่วนพี่ๆ FC ท่านไหนที่อยากได้ก็ลองทักกันเข้ามา มีพี่ๆ FC นะครับบางท่านโทรมาหาผมบอกว่าไม่กลัวผมโกงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยผมไม่กลัวนะครับมีหลายท่านนะที่ผมเคยส่งของไปให้แบบว่า แต่ผมบอกก่อนวงเล็บก่อนนะฮะ พี่ๆ FC ท่านนั้นนะที่ผมส่งของไปให้เนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำกันนะ ซื้อขายกันหลายครั้งแล้วบูชากันหลายหลายอย่าง บูชากันเยอะแล้วนะครับผมส่งของให้ก่อนเลย เพราะว่าผมเชื่อนะว่าพี่ๆ FC บางทุกท่าน มีจิตใจอะ ไม่คดโกงใครอยู่แล้วที่มาเช่าบูชาพระเครื่องเนี่ย คือคนเราต้องชอบเหมือนกันนะครับถึงให้ใจกันได้ ผมคิดอย่างนี้นะความรู้สึกผมเองเป็นอย่างนี้ ผมดูว่าผมดูพี่ๆ FC หลายๆท่านออก นะว่าเป็นคนจิตใจแบบไหนนะครับคุยง่ายคุยตรงเนี่ยคุยกับผมคุยไม่ยากนะครับผมบอกเลย คุยกับผมคุยไม่ยากถ้าคนคุยง่ายคุยตรงชัดเจนตรงไปตรงมานะคุยกับผมคุยไม่ยากแน่นอนครับผมชัดเจน ชัดเจนและแน่นอนด้วยบอกเลยนะครับ ก็ ไม่รบกวนเวลามากละกันมาเริ่มกันที่รายการแรกเลย เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ ผมบอกก่อนเป็นมีดหลวงพ่อเดิม ไซส์เนี้ยสวยด้วยนี่มีใครเคยเห็นไหมแบบเนี้ย อ้วนๆนะฮะ อ้วนๆใหญ่ๆอ้วนๆป้อมๆนะนี่ นะฮะ มีดยาว9นิ้วครึ่งฝักรวมด้ำเป็นด้ำงาฝักไม้ มีดยาว9นิ้วครึ่งนะครับ ด้ำงาฝักไม้ ใบ5นิ้วครึ่งนะใบ5นิ้วครึ่งเป็นด้ำงาฝักไม้แหมเงินนะแหมเงินนะครับ แหมเงิน นี่ มีดโบราณของจริงดูนะครับ ดูแหม มีดเล่มนี้ใช้จริงนะผมบอกก่อนเจ้าของเก่าใช้จริง นี่ นะครับด้ำเป็นงานะครับนี่อันนี้เขาทำรัดไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ แต่งาไม่ได้แตกออกจากกันนะผมอะดูแล้วนะนี่ ดูนะครับ ฝั่งบน ลั่นมา ถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ ไขว้ลงมาแต่ไม่ได้มาสุดนี่ เขาว่ารัดเขาไว้ประคองไว้เพราะมัน เขาเรียกงาได้อายุนะครับ งาได้อายุนี่ ด้ำใหญ่มากนี่เฉพาะด้ำอย่างเดียวใหญ่มาก นี่นะครับ ด้ำอย่างเดียวใหญ่มาก นี่ ดู ฮะ นี่ ใหญ่จริงนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับ นี่ ด้ามงาฝักไม้แหมเงิน หายากละกัน แต่มีการชำรุดนะผมบอกก่อนอันนี้เขาใช้จนขาดไปเลยนะ นี่ ใช้จนขาดไปเลย ดูเม็ดไข่ปลาสวยๆนะครับ PPFC ท่านไหนชอบทักมาได้นะฮะ นี่ สวยๆเลยตอกลายยันตี นะครับ เขาเรียกอะไรตอกยันตีไม่ได้ลายยันตีตอกยันตีลายหน้าเกี้ยวนะครับนี่ ดูใบนะครับสวยจริงนะมีเล่มเนี้ย นี่ สวยจริง นะครับ PPFC ท่านไหนชอบนะ หายากละกัน หายากนะผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยได้มานะแบบเนี้ย พอเจอเข้าโอ้โหสะดุดตา นะครับสะดุดตา ราคาเท่าไหร่ก็ต้องสู้นะครับ นี่ มีดดูง่ายเลยนะครับ นี่ มีดดูง่ายนะเล่มเนี้ย พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับ นี่ สวยจริงนะมีดโมเดลเล่มเนี้ยผมบอกก่อน หายากนะครับหายากเพราะว่าเป็นไซส์แปลกๆนะ ไซส์แปลกนะครับเล่มนี้ไซส์แปลก ผมบอกก่อนเลยว่าไซส์แปลกหายาก พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับสอบถามราคากันเข้ามา ชอบแคปรูปทักไลน์ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อผมทิ้งให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับกับ QR code ส่วนเล่มที่นี้นะผมเคยได้มาแล้ว1ครั้ง มีดหลวงพ่อบุญมีนะครับ มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะ นี่ แหมปิ้นโตด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดคู่นะ เป็นมีดคู่นะครับ มีดคู่ด้ามไม้ฝักไม้สวยๆเลย มีดคู่ด้ามไม้ฝักไม้สวยๆเลย นี่ สวยจริงนะผมบอกก่อน นะครับ สวยจริง เป็นมีดคู่นะเขาใส่มาแบบมีดคู่ที่ผมเคยได้มาเหมือนกันเลย นะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ สวยคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะ เป็นแหมโบราณนะครับนี่ แหมเป็นโตโบราณนะครับ นี่ ดู สวยจริงนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบนะทักมาได้เลยนะครับ มีหลายท่านนะอยากได้วันนั้นไม่ทันกันผมลงปุ๊บปิดปั๊บนะครับลงปุ๊บปิดปั๊บเลย <coughs> พี่ FC หลายท่านผมเสียดายไม่ทัน นี่เล่มนี้ เป็นมีดไซส์กระเทยหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามงาฝักงา ด้ามงาฝักงา <coughs> เป็นแหมเงินแกะลายกระหนกนะครับ ลายแบบนี้ผมจะบอกเลยว่า คือเจ้าของเป็นคนสั่งทำนะครับเจ้าของเป็นคนสั่งทำมาสมัยโบราณนะสมัยแรกๆที่เริ่มทำนะ คือเจ้าของสั่งช่างทำนะครับว่า อยากให้แหมไม่เหมือนของใครนะครับให้ตัวรัดไม่เหมือนของใคร คือก็แล้วแต่ช่างจะ เป็นคนคิดเรื่องลายนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกแหมโบราณนะครับเป็นแหมเงินโบราณแกะลายกระหนกนะครับ แหมเงินโบราณแกะลายกระหนก แกะลายกระหนกนะครับนี่ ส่วนใบนะครับ ตอก เสมาเต็มใบไซส์กระเทยนะครับนี่เล่มนี้เป็นมีดไซส์กระเทยตอกลายเสมาเต็มใบ ดูลายดูตอกดูลายลึกๆนะครับนี่ ตอกคมกริบนะครับลึกมากผมบอกเลยลายคมกริบเล่มนี้สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากละกันนะนี่ สมบูรณ์มาก PPFC ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับทักมาได้เลยนะ ทักมาได้เลยสวยๆแบ่งปันให้ไม่แพงนะไม่แพงเห็นเป็นด้ามงาฝักงาผมเอาไม่แพงนะวันนี้ เอาไม่แพงแล้วกัน ส่วนวันนี้นะหลวงพ่อตุงปู่ศุขผมมีมา5รายการเลย นี่ที่บอกว่าเป็นบัว5เม็ด นะ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่1องค์นะฮะทันหลวงปู่ทุกองค์นะส่วนองค์นี้นะครับ นี่ส่วนองค์นี้เป็นระฆังหลังค้อนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ออกวัดปากคลองหลวงปู่ศุขปลุกเสกแน่นอนนะครับ นี่ ไม่ได้เข้ากล้องนะอยากได้ องค์ไหนก็ลองทักรูปเพิ่มเติมมานะครับนี่ของขอมหรือหนุมานแบกแท่นนะครับเนื้อสำริดเงินข้างหลังเป็นพระพุทธข้างรัศมี นะนี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกทันตัวทั้งนั้นเลยนะครับผมบอกก่อน นี่เป็นพระเหมาบ้านอย่างเงี้ยดูง่ายๆทั้งนั้นนะ นี่ชินราชนะครับชินราชเนื้อตะกั่วหลังตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลังฝังตะกรุดเลยนะครับนี่ ดูตะกรุดเก่าๆ ดูง่ายนะ นี่ APFC ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลย แล้วก็ เหรียญ หลวงปู่ศุขนะครับเหรียญ2466เหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อม เนื้อทองแดงนะครับ หลังใบพัดใหญ่ นะฮะ หลังใบพัดใหญ่ข้างอุนะครับ สวยๆทั้งนั้นราคาจับต้องได้นะ แบ่งปันให้ทุกรายการอยู่แล้ว นะนี่ เหรียญพระหล่อหลวงพ่อทา นะครับพระหล่อพ่อทาเลี่ยมเงิน เหมือนกันนะครับสวยๆวันเนี้ย ไม่แพงผมแบ่งให้ทุกรายการเลยนะครับพี่ FC อาจจะไวเลยนะอาจจะไปไวหน่อยนะครับ เพราะไม่ได้เข้ากล้องให้เพราะว่าพี่ FC หลายๆท่านนะพอถามมาก็ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรขอรูปเพิ่มเติมอยากชมตรงไหนชัดๆก็ทักกันเข้ามานะครับ นี่เขากว้างหลังเต็มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ เลี่ยมกระเช้าเงินนะครับสวยๆเลย อันไหนสมควรจะเข้ากล้องให้เดี๋ยวผมเข้า อันไหนไม่ต้องเข้าก็ ดูง่ายๆนะนี่หูยาน เป็นพระกุนะครับ หูยาน ลพบุรีนี่ ดูนะครับ สวยจริงนะ ผมดูสวยนะถามว่าดูแท้ไหมผมดูแท้คนอื่นดูแท้เหมือนผมหรือเปล่านะครับ นี่ PPFC ดูแท้เหมือนผมไหมนะฮะผมดูแท้เลยนะหูยานเนี่ย ดูเนื้อนะครับ นี่ สวยแล้วกันผมบอกเลยว่าสวยและเลี่ยมเงินอย่างใหญ่ นี่ อันเนี้ยเดิมจริง นะ ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่นาค นะครับ เลี่ยมโบราณมาเลยนะ จุ่มรักแต่ไม่มีปิดทองนะอย่างเงี้ย นี่ ดูด้านหลัง สวยจริง เก่ามากนะครับ นี่ เก่ามาก PPFC ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะครับ นี่ผมได้มาใหม่ ตะกรุด หลวงพ่อพิษวัดขมังนะ ผมเพิ่งเคยเจอนะทรงเนี้ย นี่ เขาม้วนแบบนี้เลยนะ สวยนะฮะนี่ หมุนได้นะผมว่าหมุนได้เลยนะลูกเนี่ย นี่ หมุนได้นะครับ หมุนได้ หลวมนะนี่นะหลวม สวยๆจานเต็มดอกเลยนะ นี่ จานเต็มดอกดูง่ายนะครับ สวยๆ PFC ท่านไหนชอบทักมานะครับ ทักมาได้เลย ก็มีของเก่าของใหม่ผมเอามาไลฟ์ปนกันสวยๆทั้งนั้นนะแค่ มี PFC หลายท่านนะถามมาแล้วบอกว่าสู้ราคาไม่ไหวผมก็ไม่ได้ว่าปล่อยผมปล่อยแพงนะ อย่างหนุมานอย่างลิงตัวเนี้ยหน้ากระบี่เนี่ยผมเปิดไว้ 2,000 อันเนี้ย ผมแบ่งให้ 2,000 เลี่ยมเงินด้วยงาด้วยนะครับไม่แพงนะ ไม่แพง แหวนเนี่ยผมก็ไม่แพงนะครับผมเคยเปิดไว้แพงมากมาก่อนเนี่ยตอนนี้มาผมแบ่งให้ คือ ผมต้องการเอาของเก่าออก เพราะว่าของใหม่ผมรอจะเข้ามาอยู่นะครับ มีคุยไว้หลายบ้านมากเลยดิวกันเข้าไว้นะครับนี่ แหวนประดิษฐ์เนื้อเงินนะ แหวนประดิษฐ์เนื้อเงินนะครับถ้า EP นี้ ยังอยู่ เก็บแล้วเดี๋ยวเก็บเลย ยาวๆนี่ หลวงพ่อปานขี้ไก่วัดบางนมโค สวยๆพระเนื้อดินนะครับ แล้วก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เลี่ยมเงินนะ มีกระจกหน้าหลัง เก่าจริงนะภาพบันเนี้ยผมบอกเลยนี่ ดูฟิล์มนะครับ ภาพเก่านะเลี่ยมเงินจริง นี่ หลังยันนะฮะ สวยๆเหมือนกัน PPFC ท่านไหนชอบนะภาพถ่ายพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะนี่ สวยๆเลยนะครับ ยันห้า นะ มีเหรียญยันห้า นี่ยันสี่ผมมียันสี่ยันห้า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมยันสี่นะครับ นี่เหรียญทองแดง สวยๆเหมือนกัน แล้วก็มีเหรียญพ่อเดิมทองแดงนะครับ เหรียญเสมารุ่นแรก2470เนื้อทองแดงนะครับนี่ สวยๆเหมือนกันราคาไม่แพงนะวันนี้ ราคาไม่แพง พี่ FC ท่านไหนชอบก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้ นี่วันนี้ไม่ได้เข้ากล้องให้เลยนะ ถ้าเข้ากล้องนะ นานกว่านี้อีกนะครับนานกว่านี้อีกวันนี้ก็เลยไม่ได้เข้ากล้องเพราะว่ามันเป็นพระที่เคยเอาลงบ้างแล้วนะครับ มีพี่ FC หลายท่านโทรมาสอบถามกันนะครับว่ายังอยู่ไหมก็เอามาลงซ้ำให้เพราะว่าเผื่อพี่ FC ท่านไหนอยากบูชาในราคาที่ไม่แพงก็ลองทักกันเข้ามาสอบถามได้แบ่งปันให้ นะครับ EP นี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดถูกใจไว้เปิดการมองเห็นใน EP ต่อๆไปของผมให้ด้วยนะครับ EP หน้าเดี๋ยวจะลงมีดไม้ให้มีมีดไม้ได้มา 2-3 เล่ม นะ ได้มีดไม้มา 2-3 เล่มแล้วก็มีดสาลิกาสังฆทาน1เล่มมีดปากกาด้ามงาฝักงาน1เล่มได้มาอยู่เดี๋ยวจะไล่ทยอยลงนะครับแล้วก็เป็นพระเครื่อง หลวงปู่ศุขหลวงพ่อกวยอะไรอีกหลายรายการเลยนะเดี๋ยวจะเอามา ลงให้พี่ FC นะ พี่ FC ท่านไหนชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามาแบ่งปันให้นะครับทุกรายการ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าช่องเลย 0637973771 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้รูปภาพ QR Code ของไลน์นะครับสามารถ add ไลน์ เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการพี่ FC ทุกท่านนะครับ ก็ EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ